เห็นที่คว่ำจานช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยเอามาซ้อนกันไว้ มัดแข็งแรงดีไม่ไม่ไม่ล้มง่าย แต่ก็นึกถึงว่าไม่ได้เฉพาะคว่ำจานอย่างเดียวนะก็มีทั้งหลายๆอย่างมาวางบนนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าที่คว่ำจานเนี่ยจะรับได้ทุกอย่างมันใหญ่เกินไปมันรับไม่ไหวมันก็พังเหมือนกันแหละ ก็จริงๆนะโยมคนบางคนเราก็นึกว่าเขาจะรับได้ทุกเรื่อง จนบางทีเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้สิคุณก็ต้องรับฉันให้ได้คุณต้องรับฉันให้ได้สุดท้ายก็เลยกลายเป็นอยู่ด้วยกันทุกวันแต่ก็ไม่เคยที่จะประเมินกำลังของคนที่อยู่ร่วมกันเลย ว่าเขารับคำพูดนั้นได้ไหมเขาเขารับกิริยานั้นได้ไหมเขารับนิสัยแบบนั้นได้ไหมด้วยการที่รู้สึกว่าต่างคนก็ต่างแต่เป็นช้างเท้าหน้าผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้าผู้หญิงเป็นช้างเท้าสะเอวอะไรประมาณนี้ก็คิดว่า คุณก็ต้องรับฉันให้ได้คือทุกคนอยู่ร่วมกันเลยกลายเป็นบางทีแม้แต่พระอยู่ด้วยกันในวัดเดียวกันบางทีก็ ท่านต้องรับผมให้ได้ ไม่ได้ประเมินกำลังคู่คู่อยู่ร่วมชีวิตเลยว่าเขารับไหวหรือไม่ไหว เนี่ยก็คงเป็นข้อคิดเตือนใจได้ว่าบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าจะไหวทุกเรื่องนะ นี่ก็มีหักไปหลายซี่อยู่เหมือนกัน เมื่อก่อนเคยมีเขียงวางบนนี้ด้วยนะเอาครกมาวางด้วยนะเอาครกมาคว่ำ ก็ไม่ไหวจริงๆ อ่ะฉะนั้นก็ประเมินกำลังกันหน่อยโยมไม่ใช่ว่าทุกคนจะทนได้ไหวกับอะไรอะไร แม้แต่บางทีเรื่องของตัวเองมันก็แทบจะหนักหนาสาหัสจะแทบเอาไม่ไหวอยู่แล้ว ช่วยเบาแรงซึ่งกันและกันหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ